เภสัชกรวีรชัย นนวชัย รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ตรวจพบโฆษณาผลิตภัณฑ์สเปรย์ฟ้าทลายโจรและสเปรย์สารสกัดลำไยขายผ่านสื่อต่างๆโดยเฉพาะทางสื่อออนไลน์จากการตรวจสอบผลิตภัณฑ์สเปรย์ฟ้าทลายโจรที่อ้างสรรพคุณฆ่าไวรัสโควิด -19 มีการจดแจ้งเป็นเครื่องสำอางใช้ฉีดพ่นในช่องปากเพื่อระงับกลิ่นปากเท่านั้น ส่วนสเปรย์สารสกัดลำไยที่อ้างสรรพคุณดักจับเชื้อไวรัสก่อนลงปอดมีการขออนุญาตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบสเปรย์ใช้สำหรับรับประทานไม่ได้มีสรรพคุณใดๆตามกฎหมายสเปรย์พ่นช่องปากที่มีส่วนผสมของสมุนไพรและแสดงสรรพคุณในการต้านไวรัสป้องกันหรือรักษาโควิด -19 จะต้องมาขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรแต่จนถึงปัจจุบันอย.ยังไม่เคยอนุมัติสเปรย์ฉีดพ่นช่องปากที่แสดงสรรพคุณในการต้านหรือป้องกันเชื้อโควิด -19 แม้แต่รายเดียวจึงเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อผู้ที่ฉวยโอกาสหลอกขายสินค้าที่ยังไม่ผ่านการพิสูจน์ประสิทธิภาพจากอย.ตามที่โฆษณาย้ำหากประชาชนมีอาการเจ็บป่วยใดๆแนะให้พบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยและรักษา สำหรับผู้ประกอบการที่แสดงข้อความก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับเครื่องสำอางเป็นการโฆษณาที่ฝ่าฝืนกฎหมายต้องโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณเป็นเท็จหรือหลอกลวงเกี่ยวกับอาหารต้องโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หากผู้บริโภคต้องการตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับการได้รับอนุญาตสามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์อย. www.fda.moph.go.th หัวข้อตรวจสอบผลิตภัณฑ์สำหรับผู้บริโภคที่พบผลิตภัณฑ์สงสัยว่าผิดกฎหมายแจ้งร้องเรียนได้ที่สายด่วนอย.โทร 1556 นฤมล อุดมพร รายงาน